มาทำไรวะ มาทำไร
มามาเที่ยว
อ๋อมาเที่ยวเนาะอ๋อ
พี่น้องผมมาแล้วเพราะว่าพี่
เคย แล้วก็เมียเขาก็มากันลูกก็มาโรดข้างหน้านะจริงๆมันเป็นเรื่องของคนบางคนเนี่ยนะคนไม่เกี่ยวกับเรื่องเขาเดี๋ยวเอาออกมาให้เขาทดลองตั้งหนึ่งส้มจุกได้มั้ง
ของอิสลาม
ใช่เออเนี่ยเป็นแปลว่าแบบเด็กหน่องสาวใช่ไหม กะนี่ผีสาว อยากอยากไปไหนอยากไปไหน อยากอยากไปไหนวะ โมลำบากโมคนคายติดเตียงที่เป็นคนจนโมคนแก่ที่ถูกทอดทิ้งอันเนี้ยประเภทเนี้ย
ความเก็บอย่าเข้าใกล้ความใครอย่าเข้าแค่ให้โชคดี
ข้ามคาย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคนบายย่อยนี่คนแก่จริงบายบายเลยตอนนี้
ครับนั่นแหละ
แข้งได้ดี
หากินยาก
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์วิจัยอะจะแก่ง
อ๋อ
ไอ้ไอ้เกษตรไอ้ผักเรียกเกษตรผักไอ้
พ่อกับพ่อ
อ๋อ นี่ต้องมีเอ่อทางขึ้นเกาะย่อทางขึ้นไอ้นะเขาส่งซื้อมันเนี้ยเขาทำไรเป็นเหนือไปเล่าเลย เนี่ยนะเราก็เขารับซื้อ
มันอยู่ในทนยางใหม่ยางใหม่
ครับมาคนนี่ยัง
ครับครับ ที่เลื่อยนั่นนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วสิบห้าถึงยี่สิบโล จะอยู่ในเฉลี่ยตรงนั้นละอ่า
เรียกก่อนได้เลยนี่นะ
ต้องมาเห็นนี่ความรู้นี้
ที่นี่ ที่นี่ทำอยู่เจ้าเดียวนี่นะ ถ้านางฟ้าใหญ่ๆใหญ่ๆนิดนึง
ผ่าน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 
ฟันนะ
เราไม่เล่นลบดีนะครับ
นี่
เก่งกันเลย ครับอ่ามันจะเด่นกว่านี้
จะไม่ยอมเล่นด้วย จะเล่นตัวจะได้เลยเล่นท่าง คนเดียวไหม งไม่ใช่เนาะ
กินน้ำจุบกินน้ำจุบ
ที่รู้เพราะว่าฉันนี่เป็นญาติกับครูสารพี
ครับ โอ้ รักไม่คุณสารพี่ คุณกูกูกูสารพี่นี่เป็นทันผ้านูอุทัยรัตน์นี่พ่นคุณยามันนี่เหรอเนี่ย เกียนกันเราบังเพื่อนก็แม่เด็กเห็นแต่วาดนี้
บอก